อุ๊ย ยังไงซิ มิน พีชญาโพสต์นี้ตอกย้ำข่าวลือ เลิกแฟนไฮโซหรือเปล่านางเอกสาวอย่างมิน พีชญานั้น ถูกชาวเน็ตเฝ้าสังเกตความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง กับแฟนหนุ่มไฮโซอย่างโอ๊ตพิทักษ์ว่าสรุปแล้ว เลิกราปิดฉากรักหรือเปล่า หลังไร้เม้นหวานมานานกว่า ห้า เดือน หรือเป็นเพราะในช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ต้องเว้นระยะห่างหรือเปล่า แต่ที่เป็นประเด็นฮือฮาเมื่อสาวมิน บอกว่าโสดยกมือขึ้น เท่านั้นยังไม่พอล่าสุด สาวมินยังปล่อยภาพแซ่บๆหุ่นสวยๆ แต่สวนทางกับแคปชั่นเหลือเกิน ว่าอยู่คนเดียวก็เหงา จะไปอยู่ดาวเสาร์ก็กลัวไม่มีเน็ต ไม่ไหวถูกจับโยงข่าวลืออีกครั้ง ตอกย้ำข่าวลือของทั้งคู่ แต่เรื่องราวทั้งหมดยังไม่มีการเปิดเผยใดๆจากปากทั้งคู่ งานนี้คงต้องรอลุ้น และติดตามกันต่อไปว่าสรุปแล้ว ข่าวลือจะเป็นจริงหรือไม่ นั่นเองล่ะค่ะ